Action ลินสวัสดีค่ะ ลิน
สวัสดีค่ะ
อะไรคะ
ที่นี่
อะไร น้ำโอ้โหเราไปดูกัน
อยากลงไป
ลินวันนี้หนูลินเจออะไรบ้าง 1น้ำท่วม 2
ขอฝนตก
อะไร แล้วก็3
ไฟไหม้
ไฟไหม้วันนี้เรามาเจอไฟไหม้กาดหลวงนะครับไฟไหม้ตรงบริเวณร้านค้าในกาดหลวงเดี๋ยวเราจะพาคุณหนูลินไปดู นักดับเพลิงเพราะหนูอยากเป็นนักดับเพลิงใช่ไหม ไปดูว่าพี่ๆเขาทำงานกันยังไงนะครับเราจะอยู่ห่างๆเขาด้วยนะ
หนูเปลี่ยนใจอยากเป็นสัตวแพทย์แล้ว
อาจารย์แพทย์เอาเหรอหนูจะรักษาพี่หนอนเหรอน่าจิ้งจกตุ๊กแก มาเดี๋ยวเราไปดูกันตอนแรกคุณหนูบอกพ่อว่าหนูอยากเป็นนักดับเพลิงใช่ไหมตอนแรกอ่ะ ไม่อยากเป็นแล้วเหรอลูก ดูหน้าด้วย
หนูกลัวงูนะ
ดูกลัวเลยนะ
หนูกลัวงูจะรักษางูนะ
รักษางูเหรอ ไปดูกัน
หนูไม่อยากรักษางูเลย กลัวงู
แล้วหนูเลยมาเห็น เราจะมากินข้าวที่กาดหลวงใช่ไหมแล้วเราไปเจอโดยบังเอิญนะเขากำลังดับอยู่ชั้น3เสร็จแล้วดับแล้วครับเหลือแต่ควันเฉยๆ นะค่อยลงมาลูก ไอรีนพาเพื่อนๆไปดูหน่อยสิ ตอนนี้ลูก อย่าลงมาเชียวนะ ดูสิน้ำ แต่ปีก่อนมันจะสูงกว่านี้หน่อยนึงนะ
มันแรงมากเลยอ่ะ
ใช่ปีก่อนมัน
มีขยะ
โอ้ยขยะลอยมาไอเรนสมัยปีที่แล้วที่หนูหนึ่งอีกขวบหนึ่งมันอยู่ประมาณตรงนี้เลย ตรงนี้เลยอันนี้มันยัง ไม่เท่าปีที่แล้ว
มันแรงมากเลยอ่ะ
แต่น้ำมันแรงมากเลยใช่ไหมครับลูก เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่บนสะพานกันไหม ฮะ ปลาหนูริมพาเพื่อนๆไปขึ้นไปข้างบนป่ะ โอ้ขึ้นไปเลยลูก ยีนหนูลงไปข้างล่างแล้วก็ไปทางฝั่งนู้นสรุป
เราตรงนี้สิ
ตัวนี้ก็สูงนะ
ถ้าตรงข้างบนมันจะกว้างอีกใช่ไหม
ขาลูก ทะลุ
จะไปข้างล่างกันเถอะ
ข้างล่างเหรอ
สะพานตรงนั้น
ไหนสะพานตรงนั้นเหรอ
ตามหนูมาเพื่อนๆ
โอเคโอเคตามคุณหนูไอรีนมานะครับเพื่อนๆ มาเลยลีน นี่คือเรามาอยู่ที่สะพาน จันสมอนุสรณ์ขัวแขก จ๊ะ ให้ลูกพ่ออุ้มหนูไม่ได้นะเดี๋ยวจะตก
ดูตรงนั้นสิ ดูตรงนั้นสิหนูเห็นสะพานอีกอันหนึ่งด้วย
นู่นสะพานที่เราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไงคะลูก
ไปตรงนั้นสิ
พาเพื่อนๆไปเดินที่สะพานสิ เล่นเป็นถุงขยะด้วย
ทำไมถึงขยะแล้วล่ะ
ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วดูสิดูสิ ไปไหนไปไหนไปแล้วโหเร็วมากเลย
โอ้ได้ลงค่ะ
อ๋อถ้าเราจมนี่เราจะแบบ ว่ายน้ำไม่ได้เฮ้ยมันกลับมาหาหนู ถุงขยะมันจะโดนดูดแล้วลูก ถุงขยะจะโดนดูดแล้ว
ไม่หนู
โดนดูดไปแล้วอ้าหลุดไปแล้ว
ไม่
ตัวนี้น้ำเชี่ยวมากเลยนะคะลูก
โอ้แล้วอันนี้มันน้ำเชื่อมอยู่
นี่คุณหนูไอรีนกับพ่อมาอยู่ที่กาดหลวงเชียงใหม่ จ๋า
ชื่อว่าอะไรสิ
อะไรคะ
ว่าถอยหลังอ่ะ
มันถอยหลังได้ด้วยใช่ไหมไม่ยอมไปไหนเลยใช่ไหม
ใช
มันเป็นน้ำวนค่ะลูก
่
เนี่ยน้ำมันวนตรงใต้สะพานเนี่ย
นะ
เราลงไปเราอาจจะโดนดูดลงไปข้างล่างก็ได้แล้วหายใจไม่ออกมันไปนั่นละมันโดนดีดไปนู่นละ
ได้ค่ะ
ตรงร้านอาหารตรงนู้นก็ท่วมตรงริมตลิ่งท่วมแล้วนะครับ นี่ร้านที่เราเคยไปเล่นกันลูกตรงเนี้ย
ไปดูโรงงานดีกว่า
ไหนคะ นี่ตรงนู้นที่เราเคยรถไปจอดแล้วก็อยู่ตรงบันไดเล็กๆกันไง ตัวนี้ตรงนี้ท่วมหมดละอาจจะท่วมสัก 2-3 วันแล้วก็
พ่ออะไร แบบนี้แล้วก็อะไรแบบเนี้ย
อะไรลูก
เนี่ยลูกศร เห็นลูกศรเล็กกันตรงนั้นน่ะ
มีลูกศรด้วยเหรอ
เหมือนลูกศรเล็กเลยอ่ะ
อ๋อ
มันคืออะไรอ่ะ
ครับ
ถ้าเราขยับไปข้างหลังนี้ก็
ใช่ก็ริมตลิ่งจะท่วมจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วน้ำอ่ะมันสูงกว่าระดับถนนนะแต่มันมีไอ้นั้นกั้นไว้
พ่อจ๋า
จ๋า
มันเป็นหอมันเป็นไม้
ไม้มาแล้วหนูเรียนชอบจริงๆเลยมันจะเวียนหัวหน่อยนะลูกอยู่ข้างบนเนี่ย
ผ่อนไม่ไปแล้วอ่ะ
ออกมาไปไกลนะเพื่อนๆดูข้างล่างนะ นี่
ต้องพอละ
โอ้
ก็จะหลบลงมาแล้วเราด้วย
ไม่ร้อน มาเดี๋ยวเราไปดูที่ขัวเหล็กกันต่อเพื่อนๆ อะไรแกล้งอะไรเขา แกล้งนกเหรอ
และ
หนูไอรินมาอยู่ที่ตลาดดอกไม้กาดหลวง
ก็อยากเล่นกับนกค่ะ แล้วก็ตรงนี้
ขยะ อะไรลูกเดินไปเลยเดินไปเลย ไปตรงนู้น
ไหนบ้าง
ตรงนู้นด้วย ตรงนู้นน้ำท่วมแล้วนะเพื่อนๆ รถเราเป็นเรือแล้ว
สนุกแย่
ใช่ พี่นะ ถ่ายพี่โอ้โหพี่แซงไปแล้ว
นี่มันสนุกอ่ะ
สนุกเหรอ
ว้า
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ขัวเหล็กเชียงใหม่
มีคนเดิน
ฮะ
มีคนเดินตรงนั้นอ่ะ
มีคนเดินมีคนมาดูน้ำลูกเพราะนั้นน้ำมันล้นตลิ่งแล้วนะเนี่ย มันล้นตรงที่กั้นน้ำมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็น้ำท่วมแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปที่ หนองหอยบ้านลุงเอ็มกัน ไปดูกัน
โอเค
นี่น้ำขึ้นมาแล้วนะครับเชิงสะพานหัวเหล็ก หัวเหล็กเชียงใหม่ชัยเมียง รถเล็กควรงดออกจากฝั่ง ระบายน้ำกันแล้ว อ๋อมันลงตกน้ำมันลงตกน้ำอ๋อมันเป็นหลุมมันเป็นหลุมจับกล้องให้พ่อหน่อย อุ้ย
เขา บอดี้ระเบียบแล้วเนี่ย
ไม่เปียก
เปียกตอนที่หนูจับตรงหน้าเปียก ข้างล่างมันเปียกอะบอดี้
หา
ข้างล่างของบอดี้มันเปียกอะ
เปียกกล้องเอากันน้ำอยู่เลย โอ้รถคันนี้ลุยน้ำได้นะ มาถ่ายดิมาถ่าย อันนี้ก็น้ำท่วมแล้วนะโน่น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 ไปโน่น ท่วมหมดเลยแถวนี้ อันนี้ปลาไอ อะไรนะ
อันนี้มันเหมือนให้เรา
อันนี้เป็น ที่
มันลอย
หนองหอยบ้านลุงเอ็ม โอ้
ลอย
น้ำเต็มเลยโอ้
เพื่อนๆดูน้ำก่อนนะ
ใช่ เพื่อนๆน้ำสิน้ำแบบจะตลิ่งอยู่แล้วเนี่ย ตลิ่งอยู่นี่อยู่แล้ว ต้องช่วยกันกระสอบทรายมาปา นั่น ไม่น่าจะล้มแล้วนะ นี่ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อนๆ กระสอบทรายจิ๋ว มันจะช่วยได้อยู่เนาะ ยิน อันนี้เรามาที่ หนองหอย น้ำตรงบริเวณ ช่องระบายน้ำหนองหอยก็ ติ่มเลยดูดิ ปิ่มพื้นแล้ว ปิ่มพื้นแล้ว แต่มันผ่านช่วงวิกฤตไปละไม่น่าจะขึ้นแล้วนะ ขอให้มันผ่านด้วยดีเนาะฝนตก <laughs>
สาหร่าย
อะไรเหรอ
สาหร่ายมา
ไม่ใช่สาหร่ายเป็นผักบุ้ง นี่ไงผักบุ้งยักษ์ เราเอาไป ผัดผักบุ้งไฟแดงได้นะ
หอยทาก
หอยทากตัวเบ้อเริ่มเลย
หอยทากมา
เชิงสะพานขัวเหล็ก เต็มเลย น้ำมันสูงกว่าถนนแล้วนะเนี่ยมันมีผนังกั้นเฉยๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
ก็เหลือ
หนูลินเป็นกำลังใจให้ทุกคนใช่ไหมคะลูก
ก็
ครับ
ตอนนี้มันอยู่ที่เดิมแล้วก็น่าจะ เก้งขึ้นมาหรือเปล่า
ครับลูก
อันนี้มันเก้งขึ้นมา
เดี๋ยวเราจะลุยตรงนู้นไปต่อได้ไปกาดหลวงจะไปหาข้าวกินกัน